สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ก็แค่สงสัยอีกครั้งครับ พบกับเราคนเดิมที่จะมาช่วยไขข้อสงสัยในเรื่องที่บางทีคุณอาจจะไม่เคยคิดจะสงสัยมาก่อน แต่พอฟังจบแล้วคุณจะมองโลกใบเดิมเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยบรรยากาศยามเช้ากันหน่อยดีกว่า ลองจินตนาการตามเรานะครับ เช้าวันเสาร์ตื่นสายได้นิดหน่อย แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาเป็นลำแสงสีทอง สวยงามใช่ไหมครับ แล้วในลำแสงนั้นเราก็จะเห็นละอองเล็กๆ ลอยวิบวับฟุ้งกระจายอยู่อย่างอิสระ ดูแล้วช่างโรแมนติกเหมือนฉากเปิดตัวนางเอกในละครหลังข่าว แต่ขอโทษนะครับที่ต้องเป็นคนทำลายบรรยากาศ เพราะไอ้ละอองวิบวับที่คุณเห็นว่ามันสวยงามเนี่ย ถ้าเรายื่นจมูกเข้าไปสูดดมแรงๆซักฟอดใหญ่ ๆ ด้วยความชื่นใจ ยินดีด้วยครับ คุณเพิ่งจะสูดเศษซากของเราเองเข้าไปเต็มปอดเลยล่ะครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เศษซากของเราเองครับ เพราะมีตำนานเมืองหรือเรื่องเล่าที่เขาแชร์ต่อๆกันมาในอินเทอร์เน็ตว่า รู้หรือไม่ ฝุ่นในห้องนอนของคุณกว่า 80%คือเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของตัวคุณเอง โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะครับ สรุปแล้วห้องนอนที่เราอุตส่าห์แต่งมินิมอลคุมโทนอย่างดี จริง ๆ แล้วมันคือสุสานผิวหนังขนาดใหญ่หรือเปล่า แล้วนี่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางซากอารยธรรมของตัวเอง ที่หลุดลอกออกมาทุกวันทุกวัน เหมือนงูที่กำลังลอกคราบงั้นเหรอ วันนี้ก็แค่สงสัยจะพาคุณไปหาคำตอบครับ ไม่ใช่แค่ fact แห้งๆ แต่เราจะช่วยตีความให้คุณเห็นตัวเองผ่านวิทยาศาสตร์ มาดูกันว่า สรุปแล้วไอ้ฝุ่นใต้เตียงที่กวาดออกมาทีไรก็ได้เป็นกำมือนั้น มันคือตัวเราจริง ๆ กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ครับ ก่อนจะไปฟังคำตอบจากนักวิชาการ เรามาลองเปิดโหมดเดามั่วกันก่อนครับ ลองใช้ตรรกะแบบคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ นี่แหละ วิเคราะห์กันดูสิว่า ฝุ่นพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ ทฤษฎีที่ 1 เราขอเรียกว่า ทฤษฎีพญานาคจำศีล คนไทยเรามีความเชื่อเรื่องพญานาคใช่ไหมครับ บางทีบรรพบุรุษมนุษย์เราอาจจะมีเชื้อสายสัตว์เลื้อยคลานก็ได้ คือจริง ๆ แล้วเราต้องลอกคราบทุกเดือนเหมือนงู แต่ด้วยวิวัฒนาการที่ต้องเข้าสังคม จะมานอนลอกคราบทิ้งไว้เป็นตัวตัวๆกลางออฟฟิศหรือทิ้งไว้บนที่นอนให้แม่บ้านตกใจเล่น มันก็คงจะดูไม่งาม ร่างกายเราเลยวิวัฒนาการมาแบบ slow motion ครับ คือค่อยๆ ร่วงทีละนิด ทีละนิด แบบที่เราไม่รู้ตัว เหมือนผ่อนจ่ายหนี้บัตรเครดิตนะครับ ผ่อนไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกที อ้าว ฝุ่นเต็มห้องแล้ว ทฤษฎีที่ 2 ทฤษฎีผงแป้งแห่งความทรงจำ เคยสังเกตไหมครับ ว่ายิ่งเราแก่ตัวลง เรายิ่งขี้ลืม เราเลยตั้งข้อสังเกตว่า หรือจริง ๆ แล้ว ฝุ่นพวกนี้คือความรู้หรือความทรงจำที่มันระเหยออกมาครับ จำตอนสอบมิดเทอมได้ไหมครับ อ่านหนังสือแทบตาย พอสอบเสร็จเดินออกจากห้องสอบปุ๊บ ลืมหมดเกลี้ยง มันหายไปไหน มันไม่ได้หายไปในอากาศเฉยๆหรอกครับ แต่มันอาจจะถูกขับออกมาทางรูขุมขน กลายเป็นฝุ่นผงตกอยู่ตามพื้นห้อง ยิ่งห้องใครฝุ่นเยอะ แปลว่าคุณคืนวิชาความรู้ไปให้อาจารย์ไปหมดแล้วแน่ๆครับ อันนี้ใครห้องรกอย่าเอาไปอ้างกับแม่นะครับว่าหนูกำลังระบายความรู้อยู่ ทฤษฎีที่ 3
ทฤษฎีแมวขยายร่าง สำหรับทาสแมวทั้งหลาย เราเชื่อว่าหลายคนต้องคิดแบบนี้ ฝุ่นในห้อง 99%ไม่ใช่ผิวหนังเราหรอกครับ แต่เป็นขนแมวล้วนๆ เจ้านายสีขาของเราอาจจะมีความสามารถพิเศษในการแตกตัวระดับโมเลกุล คือแค่เดินผ่านเฉยๆ ขนก็ร่วงไปแล้ว 500 เส้น ยิ่งช่วงผลัดขนนะ ไม่ต้องพูดถึง กวาดออกมานึกว่าเลี้ยงแกะไว้ในห้องนอน เพราะฉะนั้น ทฤษฎีผิวหนังหลุดลอกอาจจะเป็นแค่ข้ออ้างที่นักวิทยาศาสตร์คิดขึ้นมา เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของแมวก็ได้ครับ
เอาละครับ พอหอมปากหอมคอกับจินตนาการบรรเจิดบรรเจิดของเรา ทีนี้เรามาเข้าสู่โหมดจริงจังกันบ้างครับ วิทยาศาสตร์เขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ สรุปแล้วเราสลายร่างกลายเป็นฝุ่นจริง ๆ หรือเปล่า คำตอบคือจริงครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นครับ ฟังรายละเอียดกันก่อน
ข้อเท็จจริงที่ 1 โรงงานผลิตฝุ่นเคลื่อนที่ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า ร่างกายมนุษย์เนี่ยคือโรงงานที่ทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ในขณะที่เรากำลังนั่งฟังพอดแคสต์นี้อยู่ หรือแม้แต่ตอนที่คุณนอนหลับ ร่างกายคุณกำลังทำการผลัดเซลล์ผิวหนังในอัตราที่น่าตกใจมาก ตัวเลขทางวิทยาศาสตร์บอกว่า เราผลัดเซลล์ผิวหนังทิ้งประมาณ 30,000 ถึง 40,000 เซลล์ต่อนาที ย้ำนะครับว่าต่อนาทีไม่ใช่ต่อวัน ลองคูณเล่น ๆ ดูสิครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ปาเข้าไปเป็นล้านเซลล์แล้ว ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด ๆ ในระยะเวลา 1 ปี เราจะทิ้งผิวหนังเก่า ๆ ของเราไปประมาณ 0.7 ถึง 1 กิโลกรัมครับ ลองนึกภาพคุณเดินไปตลาด ซื้อน้ำตาลทรายถุงละ 1 กิโลมาถือไว้ นั่นแหละครับ คือน้ำหนักของตัวคุณในอดีตที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นโลกในแต่ละปี
ข้อเท็จจริงที่ 2 ทลายมายาคติ 80%ทีนี้มาถึงตัวเลขยอดฮิตที่เขาแชร์กันว่า ฝุ่นในห้องนอน 80%คือหนังกำพร้าของเรา อันนี้ไม่จริงเสมอไปครับ มันเป็นตัวเลขที่เวอร์เกินจริงไปหน่อย จากการศึกษาองค์ประกอบของฝุ่นในบ้านจริง ๆ พบว่าสัดส่วนของผิวหนังมนุษย์ในฝุ่นนั้น มีความแปรปรวนสูงมากครับ โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 20-50%เท่านั้นเองครับ แล้วแต่สภาพแวดล้อม เช่น ห้องนอนปิดทึบมีพรม กับห้องโปร่งไม่มีสัตว์เลี้ยง แต่ไม่ถึงกับ 80%หรอกครับ อ้าว แล้วอีกครึ่งหนึ่งมันคืออะไรล่ะ คำตอบคือสารพัดสิ่งครับ ตั้งแต่เส้นใยเสื้อผ้า เศษอาหารแห้งๆ ที่เราแอบกินบนเตียง ซากแมลงเล็กๆ สปอร์เชื้อรา ละอองเกสรดอกไม้ที่ปลิวมาจากหน้าต่าง หรือแม้แต่ดินที่ติดมากับเท้าเราเวลาเดินเข้าบ้าน ฝุ่นในห้องนอนจึงไม่เหมือนบันทึกการเดินทางของเราครับ ว่าเราไปไหนมาบ้าง ใช้อะไรบ้าง มันมารวมตัวกันจัดปาร์ตี้อยู่ที่พื้นห้องคุณนั่นแหละครับ ข้อเท็จจริงที่ 3 Case Study การค้นพบเพื่อนร่วมเตียง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปปี 1964 ครับ มีนักวิทยาศาสตร์สองท่าน ชื่อคุณวัวฮอสและคุณสปิกส์มา พวกเขาสงสัยเรื่องภูมิแพ้ไรฝุ่นมาก ๆ ว่าทำไมคนเราถึงแพ้ฝุ่นในบ้าน ทั้งๆที่มันก็ดูไม่มีพิษมีภัย พวกเขาทำการทดลองที่ฟังดูแล้วอาจจะสยองนิดหน่อย คือเขาพยายามแยกส่วนประกอบของฝุ่นออกมา แล้วดูว่าคนไข้แพ้อะไรกันแน่ สรุปว่าตัวการร้ายไม่ใช่ตัวฝุ่นผงๆครับ แต่คือสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่ชื่อว่าไรฝุ่น ประเด็นที่น่าสนใจคือ เจ้าไรฝุ่นพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองจากความว่างเปล่า แต่มันย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ในห้องนอนเรา เพราะอาหารครับ และอาหารจานโปรดประดับมิชลินสตาร์ของพวกมัน ก็คือเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของพวกเรานี่แหละครับ นี่คือระบบนิเวศในห้องนอนครับ เรานอนหลับ 2. ผิวหนังเราร่วงลงบนที่นอน เพราะแรงเสียดทานเวลาพลิกตัว 3. ความชื้นจากเหงื่อเราช่วยหมักบ่มผิวหนังให้นุ่มน่ากิน 4. ไรฝุ่นมากินโต๊ะจีน 5. ไรฝุ่นอึออกมา 6. เราสูดดมอึของมันเข้าไป 7. จาม ฮัดชิ่ว ฟังดูวงจรอุบาทไหมครับ แต่นี่คือกลไกธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงบนเตียงนอนของทุกคน ไม่ว่าคุณจะสะอาดแค่ไหนก็ตามครับ เอาละครับ ฟังเรื่องชวนขนลุกไปแล้ว เรามาพักสมองกันหน่อยดีกว่า กับช่วงพักสมองประลองปัญญา วันนี้เรามีคำถาม 2 ข้อมาทดสอบตรรกะและความรู้รอบตัวของคุณครับ ห้ามแอบไป Google นะ ลองตอบดูเล่น ๆ ครับคำถามข้อที่ 1 เป็นคำถามวัด logic ครับ สมมุติว่าคุณผู้ฟังน้ำหนักตัว 70 กิโลกรัมเป๊ะๆ คุณชั่งน้ำหนักก่อนเข้านอน แล้วคุณก็นอนหลับยาวๆไปเลย 8 ชั่วโมง โดยที่ไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำ ไม่ลุกไปกินน้ำ ไม่ทำอะไรเลย ตื่นเช้ามา คุณคิดว่าน้ำหนักคุณจะลดลงหรือเท่าเดิมครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะครับคำตอบคือ ลดลงครับ หลายคนอาจจะเถียงว่า เฮ้ย ก็ไม่ได้ฉี่ไม่ได้อึ มันจะลดได้ไงคำตอบอยู่ที่ลมหายใจและเหงื่อครับ ตลอดคืนร่างกายเรายังทำงาน เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป และพ่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งคาร์บอนนี่แหละมีมวลนะครับ บวกกับไอน้ำที่ระเหยจากผิวหนัง รวมถึงไอเซลล์ผิวที่หลุดไปด้วยนั่นแหละ เชื่อไหมครับว่าคืนคืนหนึ่งน้ำหนักเราอาจหายไปได้ถึง 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมเลยทีเดียว นี่คือการลดน้ำหนักที่ง่ายที่สุดในโลกครับ แค่นอน คำถามข้อที่ 2 จริงหรือเท็จ เคยได้ยินประโยคที่ว่า ในทุกๆ 7 ปี ร่างกายเราจะเปลี่ยนเซลล์ใหม่ทั้งหมด จนเรากลายเป็นคนใหม่ ไม่เหลือเซลล์เดิมจากเมื่อ 7 ปีก่อนเลย เรื่องนี้จริงหรือเท็จครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะครับคำตอบคือ เท็จครับ แม้ว่าผิวหนังเราจะเปลี่ยนเร็วมาก ทุกๆ 2-4 สัปดาห์ เซลล์เม็ดเลือดแดงเปลี่ยนทุกไม่กี่เดือน แต่ร่างกายเรายังมีเซลล์บางชนิดที่อยู่ยงคงกระพันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตายครับ เช่น เซลล์สมองบางส่วน และเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ดังนั้นต่อให้เวลาผ่านไปกี่ปี คุณก็ยังเป็นคนเดิมที่มีความทรงจำเดิม และหัวใจดวงเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนร่างใหม่หมดจดขนาดนั้นครับ ทีนี้เราลองมามองเรื่องฝุ่นและผิวหนังในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดครับ ในมุมของปรัชญาหรือมุมมองชีวิต เพราะช่องเราไม่ได้ขายแค่ fact แต่เราขายแง่คิดด้วย คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องเรือของธีซีอุสไหมครับ มันเป็นปัญหาย้อนแย้งทางปรัชญาที่คลาสสิกมาก เรื่องมีอยู่ว่า ถ้ามีเรือไม้ลำหนึ่งเก่ามาก แล้วเราค่อยๆ เปลี่ยนไม้กระดานที่ผุพังออกทีละแผ่น ทีละแผ่น เอาไม้ใหม่ใส่เข้าไปแทน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ไม้ทุกชิ้นในเรือลำนั้นถูกเปลี่ยนใหม่หมด คำถามคือ เรือลำนั้นยังเป็นเรือลำเดิมอยู่ไหม ร่างกายเราก็เหมือนเรือลำนั้นเลยครับ ทุกวินาทีที่คุณนั่งฟังเราพูดอยู่นี้ เซลล์เก่าๆกำลังตายจากไป เซลล์ใหม่กำลังเกิดขึ้นมาแทนที่ ผิวหนังที่คุณเห็นในกระจกเมื่อเช้า อีก1 เดือนข้างหน้า มันจะกลายเป็นฝุ่นไปกองอยู่ใต้เตียง แล้วผิวหนังชั้นใหม่ก็จะขึ้นมาแทน ถ้ามองในมุมนี้มันน่าสนใจนะครับว่า ตัวตนของเราคืออะไรกันแน่ ถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์ผสมปรัชญา ฝุ่นในห้องนอนจึงไม่ใช่แค่สิ่งสกปรกครับ แต่มันคือหลักฐานการมีชีวิตอยู่ของคุณ ลองคิดดูสิครับ กองฝุ่นใต้เตียงนั่นคืออดีตของคุณ คือผิวหนังที่เคยห่อหุ้มร่างกายคุณที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เคยโดนแดดเผาตอนไปเที่ยวทะเล เคยโดนแอร์เป่าตอนทำงานดึกๆ วันนี้มันหมดหน้าที่แล้ว มันเลยหลุดร่วงลงไป ในทางจิตวิทยาหรือทางพุทธศาสนาเองก็มองเรื่องนี้คล้ายๆกันครับ คือความไม่เที่ยง ร่างกายเราเสื่อมสลายตลอดเวลา เราห้ามไม่ให้เซลล์ตายไม่ได้ ห้ามไม่ให้เกิดฝุ่นไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือยอมรับครับ การเห็นฝุ่นอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีก็ได้ ว่า เฮ้ย ร่างกายเราใช้งานมาหนักนะ มันร่วงโรยทุกวันนะ ดังนั้นไอ้ส่วนที่ยังดีอยู่ ส่วนที่ยังไม่หลุดลอกเนี่ย เราควรจะใช้มันให้คุ้มค่า ดูแลมันให้ดี ก่อนที่มันจะกลายเป็นแค่อาหารของไรฝุ่นไปซะหมด มองฝุ่นให้เป็นครูครับ แต่อย่ามองนานนะครับ เดี๋ยวจาม มาถึงช่วงสุดท้ายที่หลายคนรอคอย สาระมีแล้ว ปรัชญาก็มาแล้ว แต่ปัญหาคือ แล้วจะจัดการกับไอ้ฝุ่นพวกนี้ยังไงดี ถ้าเราจะบอกให้คุณลุกขึ้นมาดูดฝุ่นทุกวัน ซักผ้าปูที่นอนด้วยน้ำร้อนทุกสัปดาห์ คุณก็คงจะปิดคลิปหนีแน่นอน เพราะเราเองก็ทำไม่ได้ครับ งานยุ่งจะตายเอาเวลาไหนไปซัก วันนี้เราเลยมี 3 วิธีรับมือกับฝุ่นและไรฝุ่น ฉบับคนขี้เกียจแต่ฉลาดมาฝากครับ วิธีที่ 1 จงขี้เกียจพับผ้าห่ม ฟังไม่ผิดครับ นี่คือข่าวดีที่สุดในรอบปีสำหรับคนที่ไม่ชอบเก็บที่นอน มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคิงสตันในลอนดอน เขาบอกว่าการตื่นมาแล้วรีบพับผ้าห่มให้เรียบร้อย สวยงามเหมือนโรงแรม 5 ดาวเนี่ย จริงๆ แล้วคือการบ่มเพาะเชื้อโรคครับ เพราะตอนเรานอนร่างกายเรามีความชื้น มีเหงื่อ การพับผ้าห่มทันทีคือการกักเก็บความชื้นไว้ทำให้ไรฝุ่นดีใจมาก โอ้โห สปาชั้นดี อาหารก็มี ความชื้นก็เหมาะ ปั๊มลูกหลานกันเถอะ วิธีแก้ ตื่นมาแล้วสะบัดผ้าห่มออกครับ เปิดเผยที่นอนให้โดนลม โดนแดด ทิ้งไว้แบบรกๆ นั่นแหละ ให้ความชื้นมันระเหยออกไป พอไรฝุ่นขาดน้ำ มันก็จะแห้งตายไปเองครับ เห็นไหมครับ ความขี้เกียจช่วยโลกได้จริง ๆ ไปบอกแม่ได้เลยว่า แม่ครับ ผมไม่ได้ขี้เกียจเก็บที่นอน ผมกำลังทำสงครามชีวภาพกับไรฝุ่นอยู่ครับ วิธีที่ 2 ใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าเราขี้เกียจกวาดห้อง เพราะกวาดทีไรฝุ่นฟุ้งกระจายจามไม่หยุด ให้ลงทุนซื้อเครื่องฟอกอากาศครับ แต่ต้องเลือกที่มีไส้กรองแบบ HEPA นะครับ ทำไมต้อง HEPA เพราะฝุ่นจากผิวหนังและขี้ไรฝุ่นมันเล็กมากครับ ถ้าใช้เครื่องดูดฝุ่นกากๆหรือไม้กวาดดอกหญ้า มันจะไม่ได้กำจัดฝุ่นครับ มันจะแค่เป่าให้ฝุ่นลอยขึ้นมาจากพื้น ให้เราสูดดมได้ง่ายขึ้น บริการเสิร์ฟถึงปอด ดังนั้นให้เครื่องจักรทำงานแทนเราครับ เปิดเครื่องฟอกทิ้งไว้ แล้วเราก็นอนเล่นเกมไป สบายใจกว่าเยอะ วิธีที่ 3 ตัดวงจรวัตถุดิบ ในเมื่อฝุ่นมาจากผิวหนังเรา วิธีที่ง่ายที่สุดคือ จัดการผิวหนังเราก่อนเข้าห้องนอนครับ คนไทยเราโชคดีที่มีวัฒนธรรมการอาบน้ำก่อนนอน ซึ่งฝรั่งบางคนเขาไม่อาบนะ การอาบน้ำและขัดขี้ไคลในห้องน้ำคือการทิ้งเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ลงท่อระบายน้ำไป แทนที่จะเอามาทิ้งบนเตียงครับ คิดซะว่ายิ่งเราขัดตัวสะอาดเท่าไหร่ ไรฝุ่นบนเตียงก็ยิ่งอดตายเท่านั้นครับ เป็นการแก้แค้นที่เจ็บแสบและสะอาดสะอ้านที่สุด เอาละครับ วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมาก จากแสงแดดยามเช้า สู่ทฤษฎีพญานาค จนถึงความจริงทางวิทยาศาสตร์ว่า ฝุ่นในห้องนอนประมาณ 20-50% คือเซลล์ผิวหนังของเราเอง ที่ผสมปนเปไปกับสิ่งสกปรกอื่น ๆ สิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็น Key Takeaway ก่อนจากกันในวันนี้ก็คือ อย่าไปรังเกียจฝุ่น หรือรังเกียจร่างกายตัวเองมากจนเกินไปเลยครับ การผลัดเซลล์ผิวคือกระบวนการธรรมชาติที่ทำให้เรายังใหม่อยู่เสมอ มันคือสัญญาณว่าเรายังมีชีวิต การดูแลความสะอาดเป็นเรื่องดีครับ แต่อย่าให้ถึงขั้นวิตกจริต หรือพารานอยว่าห้องต้องปลอดเชื้อ 100% เพราะมนุษย์เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาเป็นล้านปีแล้วครับ ร่างกายเราเก่งกว่าที่เราคิด
ก่อนจะปิดคลิปนี้เรามีคำถามทิ้งท้าย คุณเปลี่ยนผ้าปูที่นอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ 1 สัปดาห์ 1 เดือน หรือจำไม่ได้แล้วว่าสีเดิมมันคือสีอะไร ลองคอมเมนต์สารภาพบาปกันมาด้านล่างหน่อยครับ เราสัญญาว่าจะไม่ตัดสินใคร เพราะของผมเองก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรีบกลับไปซักดีกว่าครับ ถ้าชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ย่อยง่าย ฟังเพลิน และทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องก็แค่สงสัยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะสรรหามาเล่าให้ฟังในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปสะบัดผ้าห่มไล่ไรฝุ่นก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ